พาฮิมเมอร์มา อบรม ทหารใหม่
ในนี้อะนะ
นี่ไงข้างหน้านี่ไง เห็นที่มีแท้งปูนนี่ป่ะ
รอเลยใช่ไหมพี่ นั่นไงเจอคนแล้ว
เออ กดชิปมันจะกั้นหายใจนะ
โอ้โหสโคป
เอคอกไม่ใช่เหรอที่ให้ไปอ่ะ
เอ้าปืนไม่มีลูก
อ้าว
<laughs> อีกแล้ว
เอาปืนไม่มีลูกมาเหรอ มีลูกไหม
มีแล้วครับพี่ใส่ละ
โอเค
เรียบร้อยแล้ว
ยิงได้ยิงเลยนะ
เอ้าทำไมไม่ตาย ตาย มันจะไม่วิ่งออกมาเพิ่มเหรอ
เดี๋ยวพวกจะ มาดิ มันจะมาประมาณ 3-4 ตัว
มาช้าจัง
อันนี้มันแบบง่ายไง ถ้าแบบ2ขีดนี่วิ่งใส่เราเลยนะ ค่อยๆมูฟเข้าไป
ไม่มีใครมาเติมเลย
เมื่อค่อยๆมูฟเข้าไป
ผมวิ่งเข้าไปเก็บศพเลยได้ไหมนี่
ไปเลย เดี๋ยวดูให้
ไม่มีใครแล้วมั้งมีตัวเดียวมั้ง
2ตัวพี่ยิงไปตัว เจอหนึ่ง อยู่บนตึกนู่น ตาย
โอเค เก็บ
นู่นน่ะตรงช่องกลางนู่นตัวหนึ่งอ่ะ ระหว่างแท้งอ่ะ
เก็บผ้าอย่างเดียวเลย
นิเมอร์ขึ้นตึกดิ
โอ้โหตกใจหมดเลย
ใจเย็นยิง ลั่นทั้งหมดอุ้ยพี่โดนยิง
อยู่บนตึกแล้วพี่
เคลียร์3ชั้นให้หมด
ชั้นสองเจอแต่ศพ
พี่เคลียร์นอกตึกให้
ไอตัวนี้มีตะปูด้วยเว้ย มีลังปืนด้วย
เอาเลย
มันล็อก
อ๋อยังเอาไม่ได้ต้องผ่านภารกิจให้หมดก่อน
ตัวที่เหลือมันอยู่ไหนวะ
หา เคลียร์ให้ครบ3ชั้นเลยนะ น่าจะเหลืออยู่ไม่กี่ตัว แล้วเคลียร์แล้ว เห็นป่ะถ้าเคลียร์แล้วมันจะมีสัญลักษณ์กล่องขึ้นอ่ะ
ยิงได้เลยใช่ไหม
ลองเลยไหมล่ะ
เอาเลยไหมล่ะ
อ้าวไม่แตก
ตายหนึ่ง
แตกหนึ่ง
เอ้าล่วง
โอ้ไอ้นั่นกระโดดลงมาตาย
เอ้ากระสุนหมดอีกแก อะไรวะ วิ่งแห่มาแล้ว
พี่ยิงโดนพี่ยิงโดนไม่ใช่เอง กระสุนหมด
กระสุนหมด รีโหลด
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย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 แตก แตกพี่
พี่ถอยเลยไอ้เหี้ย
อะไรวะ
โคตรแม่นอ่ะบอกแล้ว <laughs> อย่าไปหือกับมัน
โอ้โหอุตส่าห์เอาสไนสอยไกลๆแล้ว
<laughs> มาเก็บศพนะ
มันไวจังวะ
อย่าไปหือกับมันบอกแล้ว
แม่นเกิน หลังต้นไม้ก็หลบด้วยโอ้โห เละเลย ไม่ทันได้เป็นแผลอะไรทั้งสิ้น
แล้วมุมเสยอะมันยิงทะลุหญ้ามาด้วย
โอ้ อยู่สูงกว่าต้องได้เปรียบดิ เย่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 ไม่มีเซนส์เลย ปามีดใส่มันได้ไหม
วิ่งเข้าป่ามาแล้ว
เกินไปเกินไป เฮ้ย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 
มีตัวยิงข้างบนเหรอ เอ็งยิงแต่มันหรือมันยิงแต่เอง
มันยิงใส่พี่
ใช่แหละเนี่ยเสียงปืนของเอ็งไม่ใช่เหรอนะ เนี่ย เก็บรีบเก็บของ
กำลังเก็บครับพี่ ไปแล้ว หมดแล้วเหรอ
เหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่
ทำไมไม่ตายวะ
โอ้ยเมอร์ยิง อย่าเล็งอย่าเล็งตรงๆจุดเอาจุดขึ้นสูงกว่าหัวมันหน่อย
ยังไงอะพี่ ต้องเล็งยังไงมันปรับ zero ยังไง
ไม่ได้ set zero ไม่ได้ set zero
กะเอาล้วนๆเลยเหรอ
ไม่
ลวง
กูโดนกูโดนกูโดนอีกแล้ว
<laughs>
อยู่โคตรจะไกลเลยยังยิงโดนกูอีกเลย
อุ้ยอุ้ย
มีตัวมาอยู่ใกล้อิมเมอร์ถอยมานี่มาทางพี่นี่
F2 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 ฝั่งเนินแล้วจ้า แม่นเกินปุยมุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยในป่าในป่าในป่า
ถอยมาทางพี่ถอยมาทางพี่
อยู่สองพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงยังไงวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงพี่
จ้า
ยิมเมอร์ไปเล่นป่าอีกข้างหนึ่งนู่น
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นมันแล้วเห็นมันแล้ว
เนินหญ้าบังอย่างเงี้ย มันยิงทะลุ หญ้ามาได้ไง
อุ้ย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  เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ
เอ็งต้องเล็งสูงกว่าหน่อย
แตกอีกแล้ว
ยิมเมอร์มีตัววิ่งมาหา
โอ้โห
แตกแล้วเหรอ
แตกอีกแล้ว โอ้โหเกิดใกล้ไม่ได้ด้วย โอ้โห วิ่งเกือบ2 กิโล เกิดมาทำเวรทำกรรมอะไรกับมันวะ บอทอะไรไม่ยิงแม่นจัง
เมื่อเกิดไหนวะโอ้โหมันโคตรไกลเลยเหี้ย
กิโลนึงครับพี่
บอกแล้วว่าเล่นสามขีดแต่ยากเด้อ
ต้องมีสัก 3-4 คน โอ้โหอีกเครื่องกลางอีกเครื่องไกลเลย จะทำเสียงได้เหมือนสุกรรมนะ ได้แล้ว 100 เมตรตาย500โอ้โห โคตรไกล
จนกระสุนพี่จะหมดแล้วในเมื่อ
แล้วจะเอาไงกับมันนะ
อะ
จะเอาไงกับไอ้ตัวที่ตามมา
จะหมดแล้ว
ยิงโดนผมเฉย
เฮ้ยเมื่อพี่เจอโมซินแล้วว่ะ พี่เก็บไว้ให้ไหม
ครับผม
จะได้มันเก็บไอ้นี่ไปขายไม่ได้
มีแต่กระสุนปืนพกผมโดนปืนพกยิงตายเลย
โอ้ผ่านแล้วว่ะ
โอ้โหจะผ่านก็ผ่านเลย
อืม เมื่อบอกอะไรวะ
เหนียวว่ะ